มาค่ะ ใครอยากทำน้ำปลาหวานรสแซ่บนะคะ มาดูตามพี่ติ๋วมาดูว่าทำยังไงค่ะ น้ำปลาหวานที่เราจะใช้คือน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลโตนดได้หมดค่ะน้ำปลานะคะแล้วก็หอยซอยค่ะ ส่วนพี่ติ๋วจะใช้ปลาทูกับปลา สลิดนะคะวันนี้ อันนี้เป็นสะเดาที่พี่ติ๋วซื้อมาค่ะ แพ็คนี้ก็4แฟรงค์50ก็ตกประมาณ150บาทค่ะส่วนแพ็คนี้ก็ประมาณ3แฟรงค์30ประมาณ100บาทนะคะ2อันนี้ประมาณแพ็คละ100บาทค่ะ มันร่วงหมดค่ะมันเก่านี่ค่ะ มาล้างกันค่ะ เราจะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวมาทำน้ำหวานกันน้ำจิ้มกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขาม นะคะอย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลค่ะนะคะ นี่ เราจะใส่ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปค่ะ เราจะเติมน้ำปลาไปค่ะ2ทัพพีนะนี่1 2ก่อนนะคะโอเคแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนฝ่าน้ำมันจะเหนียวนะคะเคี่ยวไปใช้ไฟปานกลางค่ะโอเคค่ะเรามาเจียวหอมเจียวกันเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้โรยหน้าเนาะแล้วก็แบ่งใส่หม้อนิดนึงให้มันหอม โอเคค่ะได้ที่แล้วนะคะเอาเหลืองประมาณนี้เนาะ นะคะแล้วจะมาทอดพริกต่อค่ะ เอาพริกลงไปเลยค่ะ สุกแล้วค่ะพริก เราก็จะวาง นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาทอดปลาสลิดกันนะคะ ลงต่อไปเลยค่ะไม่ต้องรอ กระทะใหญ่มาก เสร็จแล้วค่ะพักไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะทอดปลาทูต่อนะคะ นี่ค่ะปลาสลิด นี่ค่ะน้ำปลาหวานนะคะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราจะพักให้มันเย็นก่อนนะคะแล้วก็ มาดูกัน ปิดเตาค่ะพักไว้เลยค่ะให้เขาเย็นนะคะมันจะเหนียวเอง ต่อด้วยปลาทูค่ะ เราก็จะเอาสะเดานะคะขึ้นจากน้ำแล้วเราก็จะทำการลวกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการลวกนะคะ สุกแล้วค่ะปลาทูทอดนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรามาต้มน้ำรอค่ะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะรอให้มันเดือดแล้วเราจะลวกสะเดากันค่ะปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วค่ะซอสน้ำมะขามนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะโรยลงไปเลยนะคะพร้อมกับพริกทอดค่ะใหญ่ๆ จุใจนะคะ มาทำการลวกค่ะสะเดานะคะ เสร็จแล้วก็จะกลับด้านค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็จะไปแช่น้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราไปแช่น้ำเย็นกันเลยค่ะมา น้ำเย็นที่พี่ติ๋วเตรียมมาไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ว้า นำขึ้นเลยค่ะให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะสะเดาน้ำปลาหวาน เสร็จแล้วค่ะน้ำปลาหวานนะคะ พี่ติ๋วทำให้ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะจะได้เมนูใหม่ๆมาให้ชมกันค่ะวันนี้พี่ติ๋วจะทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ